อีก อี พี สองครับไปพ่อน้องเบิ้งครับมาลุ้นน้ำบาวก็ไอ้ดินครับว่าสิพ่อเฮ็ดยังอีกครับครับตามมาลุ้นกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อี พี สองครับพี่น้อง ครับเห็ดกอแดงครับพี่น้องครับ โอ้เถ่าแล้วครับ โอ้ยบาวตัวละบาวเพิ่นมันเถ่า ไป เข้าไปห้ามยาครับพี่น้อง ว่าสิมันบ่ อี พี สองสิได้ ให้พ่อพี่น้องเบิ่งบ่ นี่ครับ ออกอยู่ตามภาพ ป่าเพกครับพี่น้อง โอ้ยครับนะ กอแดงครับ ครับ เฮ็ดหนาหนาวเด้อพี่น้องหนาแรงครับคุณละ มีแต่ดอกแข็งๆงามๆครับพี่น้อง โอ้ครับละ พี่ละ มาเด้อผู้ใดว่างๆครับว่าเป็นหมู่บ่าวเด้อครับพี่น้อง กับไอ้ดินครับ พี่ครับทางไหนพี่ ไอ้ดินล่ะ ดอกงามครับ โอ้ยครับ แดงจึ้งครึ่งครับพี่น้อง
แม่นบ่ครับ
ครับแดงอยู่บ่
อ๋อดอกคือสีแดง
งามงาม ไอ้กอแดงมันออก โอ้โห เอาแม่น เอาเล่นแบบนี้ อย่างนี้ในป่าเห็ด นี่เลยดิน เห็นนี่บ่ ครับเราตัวกระดิกปูดเอาน้ำหลายดอกดิครับ ไอเดียน เห็นบ่ นี่ครับละ ครับครับ นี่นะครับพี่นะ อ่า นี่ครับ โอ้ครับ มาตัวเหยียบไปน้ำ เอาไปครับ นี่ก็มีครับ แข็งเลย
ขาวครับพี่น้อง ดอกน้อยๆเพิ่นกำลังขึ้นเต็มนี่พี่น้องขนาดดินแห้งๆนะครับ
อืม ครับเบิ่งละฮ่าฮ่าฮ่าจ้าเอ๋ครับว้ายดอกงามครับขาวเป็นแบน
แม่ละเกนน้องเป็นแขกเป็นใส่บ่
ครับ ทั่วเรื่อยๆครับพี่น้องนะดีนะ คุณ
พี่น้อง
ครับปลาหมู่บ้านครับปลานี่
มาเป็นเก็บอยู่ข้างในครับ เก็บ
ปลานี่ดอกงามงามครับพี่น้อง ถือว่าสีดอกงามกว่า ปลาที่บ่าวตัวเก็บมาละ เพราะว่าดอกมัน แข็งกว่าหลายครับนะอุ้ยครับนะ ทีนี่ก็สวยๆครับพี่น้อง ขนาดนี้บ่คือเป็นที่พยุที่ ครับบ่มี ตะเอครับ จุ่มที่แข็งครับพี่น้อง เอาบ่ได้จีหน่อยแข็งยังหลายครับพี่น้องนะ นี่แหละ หุ่นจีเพิ่นโอ้ย
ดอกแข็งงามดีเพิ่นได้บ่าวโต
ครับงามเนาะบ้านนี่
แป้งครับแป้งครับ
ก็แปลงกับเขาแปลงดอกงามๆครับพี่น้อง ดอกแข็งๆครับพี่ละ
กดไลค์กดแชร์ลูกหลานนี่เด้อครับ
ครับกว่าที่ได้แต่ละคลิปพี่น้อง
สมสาร
<laughs> เล่นจนยางตายออก
โอ้
ครับล่ะ พี่น้องเอ้ยครับ อุ้ยกระตั้งดอกงามพอลูก พี่ครับล่ะพี่น้อง ป๊าดเนี่ย ครับมีแต่ ดอกกำลังแข็งแข็งแข็งได้ให้ดิน ครับ นี่ นี่พี่น้อง
มิมิมิ
นี่ครับล่ะ ครับปลานี่ดอกมีแต่ดอกงามๆครับ ว้า คุณ ครับนะ อุ้ยสิได้เก็บอีกหลายมืออยู่ครับพี่น้อง ครับ สงสัยคนที่วันเขาครับพี่น้องคนละ ป๊า
ที่บางดอกน้อยๆเพิ่นก็มีครับ
ครับ นี่ครับล่ะพี่น้อง อุ้ยแปลงแซงเบิ่งเซิงอยู่ดิน ครับนะ น้ำตรง มือนี่ คือจัง
มืออื่นก็เก็บได้เด้นี่
ได้ครับได้ ครับพี่น้อง ครับคุณล่ะ ป๊าดมีแต่จูมงามๆครับ อุ้ยพี่น้องอุ้ยครับ หุ่น นี่ครับดอกนึง วัน วันสวนเครือกล้วยตานีหวานเฮาฮักกัน มานานครับละ ปาดครับพี่น้องเอาดอกนี้ก่อนครับ ครับดอกแข็งๆงามๆเลย อีแม่เอ้ยครับไปบางๆก็มาเก็บเห็ดน้ำเบาเด้อบัดนี้ ครับมึงเนี่ยมึงน้ำเบาเนี่ยครับ คุณละ ครับนาน ครับมีแต่ดอกสวยๆ ครับละ ครับ หน้าฝนก็ยังบ่ทอเด้อครับเฮ็ดยามนี้ถ้าเบาเก็บมานี่ หน้าฝนยังบ่พอหลายปานนี้ครับ ถือว่าเพิ่นออกหลายครับ ปาด ปาดพี่น้องล่ะ สามดอกสี่ดอกครับยังกันล่องซองละเพิ่นละ มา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 เก็บซอยเบาครับ ครับนะพี่น้อง โอ้โหละครับปาด พี่น้อง ครับคือว่าหมานเที่ยงครับมื้อนี้ นี่ละ แม่นบ่เลย ครับแม่นครับ นานครับ อีกดอกหนึง นี่ครับ คุณดอกข้างงามครับ นะ ส่วนแต่ว่าปลานี่เนาะ ออกเลยที่มีแต่ดอกงามๆเลยเห็นไหม ดอกเบา ครับ หรือว่าเป็นดงเป็นดงเห็ดข้าวแป้งครับ นอนนี่ครับเพราะว่าเป็นซุ่มแห้ง ครับคุณล่ะ ครับพี่น้อง ป๊าดครับ ครับนะ ครับก็บอกขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพ่ออีแม่ครับ ที่เขามาเบิ่งมาแย่งครับบ่าวโตครับ เขามาเป็นกำลังแรงใจบ่าวโตครับโอ้ยมาจูงงามได้ดิน ป๊าดครับพี่น้องนะ เอาละนี่ครับ นี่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 ครับพี่ดอกแข็งครับพี่น้อง ป๊าด ว้าย มางามนะครับไอ้ดิน
เห็นขับแก่ขับขับไม่ได้เสีย
อุ้ยถือว่ามาถือดงครับ คือว่าหมานแห้งเด้อมื้อนี้ ครับจนเฮ็ด อี พี สองครับพี่น้อง อี พี แรกที่ยาวโพด ไหนเป็นหมู่ครับ อี พี แรกก็ดี นี่ก็ยังมามีแต่ดอกงามๆมาเดี๋ยวมาเอาดงนี่ครับหุ่น ครับนะ นี่ครับ
เราปวดเปียบครับ
บ่าวตูหันบ่อันเด้อครับบ่ขี้ดินบ่ค่อยมีครับบ่ได้ใส่มีดครับพี่น้อง
อยากบอกพี่น้องเอ้ย
ครับบ่อยากตัดปานใดครับพี่น้องเพราะว่าจะเสียให้อีพ่ออีแม่ของเฮาได้เบิ่งว่า
ค่ะน้ำครับ พ่อสิได้ตัดงอนดอกครับ
ว่าเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายปานใดครับอยากให้เบิ่งต่อเนื่องนะ ครับล่ะ อุ้ยงามครับ <laughs> ครับพุ่นล่ะพี่น้อง ครับหมู่บ้านบ่าวตัวก็ เอาไป แม่ละหนึ่งครับ หนึ่งโอ้ยกินแซ่บแซ่บครับ ใส่ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มส้มครับพี่น้อง พริกดิบของหน้าบ้านเฮานี่แหละ บ่าวตัวก็ตุ้ยเอา แซ่บครับ ครับล่ะ ดอกดอก ดอกงาม โอ้ ครับงามเบิดครับ เป็นไงล่ะเป็นไง ครับเบาไงเอากัน ครับสิได้เด้อครับเฮ็ดยามนี่ พี่น้องครับ คู่ปียามนี่เพิ่นคันฝนบ่ดีเนี่ยเพิ่น หารายเบิดเหรอครับนี่ปีนี้ละบ่าวโต แต่ว่าโอ้ยครับ แต่ว่าบ้านบ่าวโตก็บ่เคยมีเลยครับพี่น้อง เพราะว่าป่า ป่าบ้านเบาก็เป็นป่าครับป่าต้นไม้ใหญ่บ่ค่อยหลายครับ เพราะหน้าดินมันที่แห้ง บ่คือทางบ้านในดินครับมันป่ายากป่าหยัง ครับครับพี่ละ ครับดอกแข็งๆครับ แข็งงามๆ ครับอีพ่อไอ้แม่ผู้ใดครับ อยู่ข้างทางกับควักได้เด้อครับมาเอาน้ำบาวไปต้มเด้อ ครับจังน้อยบาวก็ เมื่อนี่ก็ควักโลดครับพี่น้อง กำอยากกำกินอยู่มื้อนี้โอ้ยครับกินบ่เบิดแต่เพิ่นเนี่ย ครับปีเพิ่นนะยังออกอีกครับพี่น้อง น่าสิได้หาได้อีก สองสามมื้อน่าสิได้นะหน่อยดินเนาะ
เรื่อยๆอยู่ครับ
พี่ครับ
เดี๋ยวนี้ที่นี่ เก็บเยอะอีกแล้วเนี่ย
เฮ็ดอีหยังนี่คือ <laughs> บานฝุ่นนี่พี่น้องนะ โอ้ย เฮ็ดผึ่งเฒ่าบ่ ปาดครับล่ะ ครับ พี่ได้ดอกตุ่มๆงามๆแองอ้อยต่อยครับพี่น้อง นี่ครับนะ อืม ครับ พี่น้อง ครับ ครับดอกนึงครับ นี่ โอ้ครับ ไอ้ดิน โอ้ยครับท่านนี้ก็ นี่ได้ดอกงามครับ เนี่ย ดอกเป็นสุดยอดเท่านั้นครับพี่น้อง เห็นไหม นี่ครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับนี่ครับ ดอกสวยๆเลย ครับ นี่ครับพี่น้อง สิได้เก็บหลายมืออยู่บางส่งเบาวะ ครับนะ ครับ ครับ โอ้ครับพี่น้อง
มันกับบานกันนี่ด้วยนี่
มีครับมี ครับมืออื่นก็สิยังหลายครับพี่น้องมึงส่ง นี่บ่าวตัวได้เก็บจากอาทิตย์เนี่ยก็ใครได้เนาะครับนะ เนาะ ครับยันได้เก็บอีกสองสามมืออยู่ครับบางส่งยางครับยางบ่มี ไอ้ดินเนี่ยจนบ่มีตาสิใส่แล้วครับ
เต็มสวดจุ่มบุ่ม
เบิ่งที่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ
คุณอยู่ในเหงาไหมคุณ
ครับเบิ่งไอ้ดินมึงเนี่ย
สองดอก
<laughs> ใจเอาครับ <laughs> เต็มกระตาบอกก่อน ครับ บ่เอาบ่ได้ครับพี่น้องที่ใดกลัวสิพ่อครับ เอ้ยครับ โอ้ เอามันขึ้นแตกเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ครับ คิดผลว่าสิผลสายตาบ่าวโตบอกพี่พี่น้อง นี่ล่ะ อืม นี่อยู่นี่จะก็บ่พ้นขึ้นเอา เอาหมด น้องเอ้ยครับเอาของมาส่งบ่าวโตเด้อเอาของมาแลกเคสเด้อ เขาเขากล้องก็ได้ที่ว่าเมื่อง่ายดอกในเบื้องส่ง <laughs> ครับมวนเก็บเห็ดไหล ถึงเป็นดินทรายนะครับพี่น้องแถวนี้นะ ดินยังเป็นซุ่มอยู่ก็มีครับมึงนะแต่ว่าเพิ่นยังอยู่ก็ ให้ครับ อ๋อครับ พี่น้อง ฮะ เดี๋ยวมาโหลด ครับนะ <laughs> ดีอยู่นี่ก็มีพี่น้อง เอาเบิร์ดครับ ครับพี่น้องป๊าดครับละ โอ้ย
ดูหน่อยแล้วก่อน
ถ้าพี่แห้งไหลครับพี่ดิน มาเอาก่อน
เดี๋ยวหน่อยมันโป๊ะโป๊ะไปก่อน
หัวปกดอกพี่
ก่อนเนาะ คืออยู่ข้างนอกนี่ละก่อน
ครับพี่น้องนะ
มันมันเริ่มบานแล้ว
ป๊าดครับ เห็นไหม โอ้ยครับดินซุ่มน้ำ ปาดครับ อุ้ยเห็นหลายครับนี่ เดี๋ยวให้เอาสักคนสักบาทที่ใด ครับ นี่ครับ ปาดนี่
ไม่เหลือหรอกมึง
<laughs> ครับพี่น้อง ปาดนี่ครับพี่น้อง โอ้ยเมื่อที่ได้ปิดตาบ่ยังเมื่อ <laughs> นี่ละ
แห้งสิกลับแห้งหลายพี่น้องครับโอ้ย
ครับ ว่าสิไปธุระครับจะมา
ครับสิพากันขอไปซื้อกางเกง
ครับ
เกงเกง
ซื้อกางเกงค่ะ
มาแจกมาใส่เลย
ตัวละร้อยแปดตัวละสามตัวร้อยบ่
มาแล้วยุบมาแจก
โอ้ยกางเกงยังคือยุบหน่อยบ่โอ้ยคันที่เมื่อกับที่ได้ครับ
ถ้าผมมีเงินซื้อ
เอาบ่มีก็เฮ็ดจังได๋
ตัวละร้อยคือเพิ่นครับพูดอ่ะ
ครับเอาครับบ่ฮอดกระซัง ที่ได้เด้ รอสิบโคกก็บ่ได้เด้ ครับ <laughs> เอาไปดินในเมื่อแล้วพี่น้อง <laughs> หันไปทางนี้ก็มีแต่เห็ดมาเถอะ ครับนะ ครับนี่ครับนะ พี่น้อง ครับ อี พี สองครับในผลงานครับข้างในดินเนี่ยจากมันเฮียมาสะใส่น้ำยายยังน้ำทางมาจากเมืองส่งครับเป็นจนหล่นกระตาหมอกว่าครับของบาโตกระไดพี่ครับนะ กระตาบ่หน่อยเด้อครับอีแม่กระตา <laughs> ครับบุญละพี่น้องมีแต่ดอกงามๆครับ บาโตก็ไอดินก็สิได้ครับแล้วเด้อครับพ่อน้องครับ ครับพี่น้องบ้าวครับครับบาวโตกับไอดินครับ ในบ่หน่อยเด้อครับพี่น้อง ครับละ
พี่น้องจะเห็ดงามๆครับ
อีพี สองนี่อุ้ยครับเอาจนมาเบิดครับสิไปทำธุระครับพี่น้อง <laughs> จังว่าได้เปล่าอีกบางอย่างไง
ครับผม
ครับบาวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพออีแม่ครับเอ่ยอายฟ้ายิ่งทุกผู้ทุกคนครับที่เขามาเป็นกำลังแรงใจบ่าวโตครับ
ครับ
ครับกับฝากไว้นะครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับไอดินห้อยดินดินในสาครับ
ครับผม
พามีอีสานพะเลาะบ่าวบอยแดนดินอีสานครับฝากเป็นแห่งเนื้อแห่งใจให้อีพออีแม่ของเฮาครับ มาเบิ่งมาแย่งลูกหลานครับกดไลค์ก็แชร์ให้ เป็นกำลังแรงใจให้พวกลูกๆครับพอได้มีแห้งเฮ็ดคลิปสู่อีพออีแม่เบิ่งครับก็ขอให้พ่อน้องครับอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนครั
สวัสดีครับ
บ